ค้ำให้กูหน่อยนะกูจะชุบ
ทำจ้ะพี่
มันปาแฟดมา ปาแฟดมา
พี่กลับมานะพี่ สวย ลงไหนดีอะเกมแรกอะ
ได้หมด ไม่เอาแบบเมื่อวานได้
ทำไมอะพี่
ลงมาแล้วมาเจอกันไหนกูไม่เห็นร่มมันมันลอยอยู่บนหัวกูแล้วก็โดดลงมาพร้อมกันนะเฮียคนเหี้ยเลย
แล้วเมือง pangchom อยู่ในเมืองแล้วว่าวันเนี้ย
ตาละ
ตังวันนี้วงไม่
แบบนี้ไม่น่าจะได้เล่น
เออเกมเอาไป
MC 2 กระบอกกับแบเรียลอยู่ที่นี่นะ
ตรงนี้มีคนนะมาร์กหนึ่งอะ
เออเห็นละ
สองสามตัวแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหวงไปกันดีกว่าเหอะ
วง ไปดิปะ
เราไปไหนเล่นไหนเดี๋ยววะพี่เข้ากลางวงแล้ววะ
มาสามมีคนปะ
ไม่รู้พี่แต่ไม่น่าเล่น
อ้าวแล้วจะเล่นเล่นไหนอะ
เข้าเมืองเลยต้นเมืองเลยไปพี่บอลไป
เออมึงเขาไปยิงกันตรงไหนบอกกูที
เหลือคนโคตรน้อย
คนอยู่เขานู้นเต็มเลยจะจิ้มไหม
จิ้มเลย
ทิ่มไปเลยไปเลยลงไปเลย
เอารถไอ้มึงเอารถมาไหมมึงไม่เนี่ยเดี๋ยวกูโดนยิง
ใครไม่ได้กับผมคนหนึ่งได้ปะ
ไปดิไปให้หมดก็ได้
อยู่ปั๊มน้ำมันไว้สักคนหนึ่งก็ได้
ที่มันคิดพี่แป้ง
ชิดละ
มันเข้ามาปั๊ม
มันวิ่งมาตรงๆเลย
มาแล้ว
แล้วเหรอ
อ่ะ
สวย
สวย
เดี๋ยวเล่นให้ตัวข้างหลังอ่ะไม่ต้องวิ่งออกไม่ต้องวิ่งออกมาเข้าไปไม่
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ต้องออก เดี๋ยวคอเข้าไปให้ สวย
อีตัวหนึ่งตายยัง
อย่าง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่แน่ใจ
หายแล้ว
แต่มันมาสองตัว
มันน่าจะเนียนอยู่แถวๆปั๊มนั่นแหละระวังนะ
กูก็ว่างกันแหละ
พี่บอลเคลียร์หนึ่งกับผมได้ปะ
เขาคอยส่องให้อยู่
เหลืออีก2ตัว เรามี4ไงเหลืออีก2
ผมโดนเรือสามไอ้บอลตายไอ้น้องบอล
เราเลยสาม
อ้าว
ตาย
เวนมึงตายไปตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตายตั้งนาน
ผมหันไปมันก็ตายแล้ว
แรงมาก
วงมันก็มีอยู่แค่นี้มันไปไหนวะ
ขอบวง
พี่บอลโดนตรงไหนพี่
ซ้ายซ้ายโก เนินปะ
เจอแล้วขอบวง
เนินใกล้พี่
โอ้ยเจ้ากูยิงเฮ้ยมันโดน ในห้องน้ำยิงมึง แล้วก็มีหลังเราใช่ปะ มึงเขาอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นมึงเลยเนี่ย เขาอยู่ไหนวะ เนี่ยอยู่ไหนอ๋อ
ไหนวะ
โดนยิงหัวไปตัวหนึ่งโดนยิงหัวก้อนหินตรงที่กูยิงเดี๋ยวดูนะเนี่ย
เฮ้ยซ้ายชิดซ้ายชิดแล้วเนินใกล้เลย
อ่ะมึงเคลียร์หน้าเดี๋ยวกูเคลียร์หลังไอบอล
โอเค
เล่น smoke เอาบอลเล่น smoke เอาไม่ให้มันเห็นเราอย่าวัด
อย่าน็อกนะอย่าน็อกนะเดี๋ยวผม ไอ้พี่แป้งค้ำเดินหน้าให้ผมหน่อยดิ
งั้นบอลเล่นหลังนะ
ครับครับครับดึงยาแป๊บ
มันจะตายแล้วมันเจ็บมาก
ค้ำใหม่พี่ค้ำก่อนค้ำก่อน
นะ พี่ล่วงแน่เลยวะ พี่ยิงกดให้อยู่อ่ะ
ตรงไหนพี่ขอ mark ชัวร์
เนี่ย แล้วอีกตัวหนึ่งตายยัง
ยังอยู่ซ้ายที่เจ็บจนไม่รู้เจ็บไงแล้วอยู่เนินหน้ากูเนี่ย
ลอยลงมา
เนี่ยเนินหน้า
ถอยลงมาถอยลงมา
It's all about
ทำให้กูหน่อยนะกูจะชุบ
ค้ำอยู่พี่
มันปาแฟดมา ปาแฟดมา
พี่กับน็อกนะพี่ สวย
It's all about humanity.
โอ้โหยิงโคตรซากอะเมื่อกี้
โอ้กูท้อมันจนไม่มีเหลือเลยแต่ก็ไม่ตายสักที
เฮ้ยเกมนี้ pangchom เอาวะ pangchom โนหนึ่ง